สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังรายการวิริโยมีเรื่องเล่าทุกท่าน วันนี้ผมก็มีเรื่องเล่า ในป่าดงพงพีของเมืองไทย มานำเสนอกันแล้วนะครับ เรื่อง นั่งห้างโป่งเสือสมิงกินคน บทประพันธ์โดยวิริโย ส่วนเนื้อหาจะเป็นอย่างไรนั้น เชิญรับฟังได้เลยครับ พรานเข้มและพรานทองกล้า เป็นที่รู้จักในหมู่บ้านเล็กๆที่ตั้งอยู่กลางป่าใหญ่อันลึกลับแห่งนี้ พรานเข้มเป็นพรานชราผู้มากด้วยประสบการณ์และความสามารถ ในการล่าสัตว์ป่าที่น่าเกรงขาม พรานทองกล้าหลานชายของพรานเข้ม ก็ได้รับการฝึกฝนจากลุงของเขา จนมีฝีมือไม่แพ้กัน ทั้งสองใช้ชีวิตในการล่าสัตว์ และคุ้มครองชาวบ้าน จากพยันอันตรายต่างๆนานา เมื่อมีข่าวว่าเสือสมิง ได้ออกอาละวาด และทำร้ายชาวบ้านหลายคนในหมู่บ้าน เสือสมิงตัวนี้ มีชื่อเสียงว่าโหดเหี้ยม และยากที่จะปราบมันลงได้ พรานเข้มและพรานทองกล้า จึงตัดสินใจ ที่จะอาสาหยุดยั้งมันเพื่อปกป้องหมู่บ้านแห่งนี้ให้จงได้ คืนหนึ่ง ในขณะที่พรานเข้ม และพรานทองกล้า ขึ้นไปนั่งบนต้นไม้อันสูงใหญ่ ที่แผ่กิ่งก้านสาขาอันรกครึ้ม และมีกิ่งก้านเล็กๆเหมาะเป็นที่บังไพรเป็นอย่างมาก ตั้งอยู่ริมทางเดิน ที่เชื่อว่าเสือสมิงจะผ่านเข้ามา เพราะชาวบ้านลือกันว่า ทางเส้นนี้ ที่เห็นเสือลายพาดกลอนตัวขนาดใหญ่ วนเวียนอยู่เป็นประจำ ทั้งสอง จึงได้วางกับดักและเตรียมอาวุธปืนลูกซองอย่างเต็มที่ เผื่อไอ้เสือร้ายตัวนั้นจะผ่านเข้ามา จะได้โดนกับดักที่เขาวางเอาไว้ พร้อมด้วยอาวุธปืนที่พร้อมจะกระหน่ำยิงมันได้ทุกเมื่อ พื้นป่าเงียบสงบ มีเพียงเสียงลมพัดผ่านใบไม้ และเสียงดีดริงเรไร ร้องในยามค่ำคืนเท่านั้น เอ็งต้องระวังไว้ให้ดีนะไอ้กล้า เสือสมิงตัวนี้มันไม่ใช่เสือธรรมดา มันฉลาดและอันตรายเป็นอย่างมาก พรานเข้มกล่าวเตือนพรานทองกล้าผู้เป็นหลานชาย ซึ่งกำลังตรวจสอบปืนลูกซองของเขา ให้เตรียมพร้อมทุกสถานการณ์ ไม่ต้องห่วงลุงเข้ม ฉันเตรียมพร้อมอยู่แล้ว พรานทองกล้าตอบด้วยเสียงมั่นใจ แม้ในใจจะมีความกังวลอยู่บ้างเล็กน้อย เมื่อดวงจันทร์เริ่มลับหายในท้องฟ้า และแสงสว่างเริ่มลดลง เงามืดของป่าก็ทวีความน่ากลัวยิ่งขึ้น ทันใดนั้น เสียงคำรามอันน่าเกรงขามของเสือสมิงก็ดังขึ้นในระยะไกล เสียงนั้นทำให้หัวใจของพรานทั้งสองเต้นรัว มันมาแล้ว พรานเข้มกระซิบและจับปืนลูกซองของเขาเอาไว้แน่น แต่ทันใดนั้นเอง เสือสมิงก็โผล่เข้ามาในสายตาของพรานทั้งสอง มันตัวใหญ่เกินกว่าที่คิด และมีดวงตาสีแดงกล่ำที่ส่องแสงในความมืด มันย่องเข้ามาอย่างเงียบเชียบ แล้วจู่ๆก็โผล่หัวอันใหญ่โตของมันออกมาจากพงไม้อันหนาทึบ พรานทองกล้ายกปืนขึ้น แต่พรานเข้มส่งสัญญาณให้เขารออย่าเพิ่งเหนี่ยวไกปืน ช้าก่อน ไอ้กล้า อย่าเพิ่งยิง รอดูท่าทีมันไปก่อน ทำไมล่ะลุงเข้ม ในเมื่อมันเข้ามาใกล้ขนาดนี้แล้ว ก็จัดการมันไปเลยสิ เถิดหน้า ข้าบอกว่ายังก็ยังสิวะ จ้ะลุงเข้ม ลุงว่าไง ฉันก็ว่างั้นแหละจ้ะ เสือสมิงเข้าใกล้กับดักที่พวกเขาวางเอาไว้ มันหยุดและสูดลมอากาศ มันรู้ว่ามีบางสิ่งบางอย่างผิดปกติอยู่บริเวณนั้น ใกล้ตัวของมัน แต่ยังไม่ทันที่มันจะหลบหนี พรานเข้มก็ยิงปืนลูกซองของเขาเข้าไปหนึ่งนัด เสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่วทั้งผืนป่า ฝูงนกที่อยู่ตามยอดไม้ บินแตกเฮิงออกจากรัง ขึ้นไปบนท้องฟ้า แล้วก็บินลับหายไปจากที่ตรงนั้น ส่วนเสือสมิงตัวนั้นก็ได้ถูกกระสุนและกระโจนออกจากที่ตรงนั้นอย่างรวดเร็ว มันคำรามด้วยความเจ็บปวดและโกรธแค้น และก็หายไปในความมืดแห่งยามราตรีอันมืดมิด ฮะ อะไรวะ ปืนลูกซองของข้า ทำไมถึงยิงมันไม่เข้าวะ ก็มันเป็นเสือสมิงกินคนนี่จ้ะลุงเข้ม ใครๆเขาก็บอกว่า เสือสมิงนั้นกระสุนธรรมดาไม่สามารถทำอะไรมันได้ ไอ้วายร้ายตัวนี้ มันไม่ธรรมดาจริงๆด้วย แล้วไงต่อลุงเข้ม ก็ตามมันสิวะ เผื่อกระสุนนัดนั้น จริงๆแล้วมันอาจจะเรียกเลือดไอ้วายร้ายตัวนั้นออกมาก็ได้ แต่พวกเรามองไม่เห็นเอง ก็เพราะความมืดยังไงล่ะไอ้กล้า เอ็งรู้ไหม กระสุนนัดนั้นมันเป็นกระสุนเงินที่ผ่านการปลุกเสกมาแล้วนะสิ มันน่าจะจริงอย่างที่ลุงเข้มพูดก็ได้ ไป รีบตามมันเร็วเข้า คืนช้าๆเดี๋ยวมันจะหนีไปไกลกว่านี้อีก พรานเข้มและพรานทองกล้าไต่ลงจากห้างที่พวกเขานั่งเฝ้ามาตั้งแต่หัวค่ำ จนป่านนี้ก็ปาไปเกือบเที่ยงคืน ที่ได้เจอกับเจ้าเสือสมิง พรานเข้มพยักหน้าพรานทองกล้า แล้วเริ่มไต่ลงจากห้างทันที ทั้งๆที่รู้ว่าอันตราย แต่ทำยังไงได้ ถึงอย่างไรก็ต้องจัดการมันให้สำเร็จ ก่อนที่ชาวบ้านจะได้อยู่กันอย่างไม่หวาดกลัว พอลงมาถึงพื้นดิน ทั้งคู่เริ่มออกเดินทางตามรอยที่เสือสมิงทิ้งไว้บนพื้นดิน โดยใช้ไฟฉายที่พกมาด้วยคนละกระบอกส่องนำทาง นี่ไงล่ะไอ้กล้า จริงๆด้วย อย่างที่ข้าคิดไว้ไม่มีผิด กระสุนนัดนั้นที่ข้ายิงออกไปเมื่อตะกี้ เรียกเลือดมันออกมาจริงๆด้วย จริงๆด้วยจ้ะลุงเข้ม เลือดมันออกมาเป็นทางเลย ข้าบอกเอ็งแล้วยังไงล่ะ กระสุนนัดที่ข้ายิงไปเมื่อตะกี้ เป็นกระสุนเงินลงอาคม ที่ข้าปลุกเสกยังไงล่ะ จริงเหรอลุงเข้ม ลุงเข้มนี้ก็มีดีพอตัวเหมือนกันนี่นา ก็แง่สิวะ เป็นพรานป่าก็ต้องมีของในติดตัวไว้บ้าง เผื่อหน้าสิวหน้าขวานจะได้เอาตัวรอดยังไงล่ะ อย่ามัวแต่พูดกันอยู่เลย รีบตามมันเร็วเข้า จ้ะลุงเข้ม ทั้งคู่เดินติดตามไอ้เสือสมิงอย่างกระชั้นชิด ตามรอยเลือดที่มันทิ้งเอาไว้บนพื้นดิน เสียงกิ่งไม้และใบไม้เสียดสีกันในสายลมยามรุ่งสาง พรานทองกล้าสังเกตเห็นรอยเท้าและหยดเลือดที่นำไปยังพื้นที่เต็มไปด้วยพุ่มไม้หนาทึบ ลุงเข้ม มันไปทางนี้ พรานทองกล้ากระซิบ พรานเข้มพยักหน้าและก็ค่อยเดินตามไปด้วยความระมัดระวัง ทั้งคู่เดินตามรอยเลือดไปจนถึงพื้นที่เปิดโล่งที่มีแสงแดดอ่อนๆสาดส่องผ่านต้นไม้ลงมาในตอนเช้าตรู่ และจู่ๆเสือสมิงพุ่งออกมาจากพุ่มไม้อย่างรวดเร็ว แต่มันก็ได้รับบาดเจ็บที่ขาหน้าด้านซ้ายของมันด้วยเช่นกัน เห็นเลือดเปลือเต็มขาของมัน และมันก็กระโจนกางกรงเล็บอันแหลมคมเข้าใส่พรานทองกล้า พรานทองกล้าเห็นดังนั้น ยกปืนขึ้นยิงแต่พลาดเป้า เสือสมิงกระโจนเข้ามาอีกครั้ง และกางกรงเล็บไปที่แขนซ้ายของพรานทองกล้า พรานทองกล้าเสียท่ามันแล้ว กรงเล็บอันแหลมคมกรีดเข้าไปที่แขนซ้ายของพรานทองกล้าเข้าอย่างจัง แล้วเกิดเป็นแผลฉกรรจ์เลือดสดๆพุ่งออกมาทำให้พรานทองกล้าเสียเลือดเป็นอย่างมาก ไอ้กล้า ระวัง พรานเข้มตะโกนลั่น แต่มันช้าไปเสียแล้ว โอ้ย เจ็บเหลือเกินลุงเข้ม ช่วยฉันด้วย พรานทองกล้าร้องด้วยความเจ็บปวด พรานเข้มรีบยิงปืนใส่เสือสมิงทันที แต่มันกระโจนหนีได้ทัน และหายเข้าไปในพุ่มไม้อันหนาทึบ ไอ้บ้าเอ้ย พรานเข้มคำรามด้วยความโกรธแค้น และหันมามองพรานทองกล้า ที่กำลังถือแขนซ้ายของตัวเอง และมีแผลเวอะหวะจากกรงเล็บของเจ้าเสือสมิง เป็นไงบ้างล่ะไอ้กล้า พรานเข้มถามด้วยความสงสารพรานทองกล้า ที่พามันมาเจอกับสภาพแบบนี้ พรานทองกล้ากัดฟันและพยายามลุกขึ้นยืน ฉันไม่เป็นไรมากลุงเข้ม แต่เราต้องรีบตามมันก่อนที่มันจะหนีไปไกลกว่านี้พรานเข้มพยักหน้าและมองรอยเลือดที่มันทิ้งไว้บนพื้น เอ็งแน่ใจนะ ว่าเอ็งไหวไอ้กล้า พรานทองพยักหน้า ฉันไหวจ้ะลุงเข้ม เราต้องจัดการมันให้ได้ ก่อนที่มันจะสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นอีก พรานเข้มยิ้มเบาๆและตบไหล่ไอ้กล้าผู้เป็นหลานชาย เอ็งไหวแน่นะ เอาล่ะ เราไปกันต่อเถอะ พรานกล้าพยักหน้ารับ ทั้งสองพรานเดินตามรอยเลือดไปอีกครั้ง แม้จะมีบาดแผล แต่พรานทองกล้ายังคงเดินไปด้วยความตั้งใจ ด้วยร่างกายที่อ่อนล้าเพราะเสียเลือดมาก จึงทำให้เขาเดินไม่ค่อยจะคล่องแคล่วเท่าไหร่นัก พวกเขารู้ดีว่ายังมีภารกิจสำคัญที่รออยู่ข้างหน้า พรานเข้มและพรานทองกล้า ติดตามรอยเลือดที่มันทิ้งไว้บนพื้นดินไม่ให้คลาดสายตา รอยเลือดนำพวกเขาไปยังพุ่มไม้หนาทึบ พรานทองกล้าสังเกตเห็นความผิดปกติรอบๆบริเวณในป่าดงดิบที่พวกเขากำลังเดินเข้าไป เสียงนกและเสียงสัตว์ป่าต่างพากันเงียบเสียงลง เหมือนกับว่าพวกมันรับรู้ถึงอันตรายที่เข้ามาใกล้ ลุงเข้ม ดูนั่น พุ่มไม้ข้างหน้า ข้าคิดว่ามันอาจจะอยู่ในนั้นก็เป็นได้ พรานทองกล้ากระซิบเสียงแผ่วเบา พรานเข้มพยักหน้ารับ ข้าได้ยินเสียงคำรามเบาๆ มันต้องอยู่ในนั้นแน่ พวกเราระวังตัวไว้ให้ดี มันทนจริงๆ ขนาดโดนกระสุนเข้าไปเต็มๆขนาดนั้น มันยังหนีมาไกลถึงเพียงนี้อีก ไอ้กล้า เอ็งดูรอยเลือดของมันสิ ออกมาสักขนาดนี้ มันยังไม่หมดตัวอีกหรือวะ จริงด้วยจ้ะลุงเข้ม แต่มันคงจะอ่อนล้า คงจะไปต่อไม่ไหวละลุง มันก็น่าจะจริงอย่างที่เอ็งว่า เรารีบจัดการมันโดยเร็ว มันคงไม่มีแรงวิ่งหนีต่อไปอีกแล้ว ทั้งสองค่อยๆเคลื่อนตัวเข้าใกล้พุ่มไม้อย่างระมัดระวัง ทันใดนั้น เสือสมิงพุ่งออกมาจากพุ่มไม้ด้วยความรวดเร็ว มันคำรามเสียงดังสะท้านไปทั่วทั้งป่า พรานเข้มยิงปืนใส่มันไปอีกหนึ่งนัดแต่พลาด เสือสมิงหลบได้ทัน และกระโจนเข้าใส่พรานทองกล้า พรานทองกล้าล้มลงกับพื้น เสือสมิงกระโจนเข้ามากัดที่ลำคอของเขา พรานทองกล้าใช้แขนขวาที่เหลืออยู่รับกับคมเขี้ยวของมัน เขากรีดร้องในความเจ็บปวดทรมาน แต่เขาไม่ยอมแพ้ พรานทองกล้ากัดฟันสู้ ถึงจะเสียแขนอีกข้างก็ยอม เพื่อให้รอดชีวิตจากคมเขี้ยวอันแหลมคมของมันให้จงได้ ไอ้กล้า พรานเข้มตะโกนด้วยความตกใจ กลัวพรานกล้าจะตายเพราะคมเขี้ยวของเสือร้าย พรานเข้มรีบใส่กระสุนนัดใหม่ แต่ก็ไม่ทันการเสียแล้ว เพราะพรานกล้าเริ่มจะต้านกำลังของเสือร้ายไม่ไหว แล้วด้วยน้ำหนักตัวของมันที่มันกดทับเข้ามาอย่างเต็มแรง พรานเข้มจึงตัดสินใจไม่รอช้า เขาใช้มีดเดินป่าที่พกมาแทงไปที่คอของเสือสมิงเต็มแรง มันร้องคำรามลั่นด้วยความเจ็บปวด แต่พรานเข้มไม่หยุดเพียงเท่านั้น เขาแทงมีดลึกเข้าไป จนกระทั่งเสือสมิงล้มลง หายใจรวยริน มีดของพรานเข้มนั้นไม่ใช่มีดธรรมดา แต่เป็นมีดหมอลงอาคม สามารถล้างอาถรรพ์และวิญญาณที่สิงสู่อยู่ในตัวของเสือสมิงได้ จึงสามารถทำให้เจ้าวายร้ายตัวนี้สิ้นฤทธิ์ลงได้นั่นเอง ส่วนพรานทองกล้านั้น นอนอยู่กับพื้นหายใจแรง แขนขวาของเขาเต็มไปด้วยเลือด พรานเข้มรีบวิ่งเข้ามาหาพรานกล้าด้วยความเป็นห่วง เป็นไงบ้างล่ะไอ้กล้า หนักเอาเรื่องเหมือนกันนะ พรานเข้มถามด้วยความเป็นห่วงหลานชายของเขา พรานทองกล้าพยักหน้า แม้จะมีน้ำตาคลอเบ้า ฉันจะไม่ไหวแล้วลุงเข้ม แต่แขนของข้าทั้งสองเลือดไหลไม่หยุดเลย ฉันจะตายไหมลุงเข้ม เอ็งอย่าพูดอย่างนั้นสิไอ้กล้า ยังไงลุงก็จะพาเอ็งกลับบ้านให้จงได้ เอ็งจะต้องไม่ตาย พรานเข้มเห็นดังนั้น จึงรีบไปหาสมุนไพรบางชนิด ที่มีสรรพคุณห้ามเลือดให้กับพรานกล้า เอ็งรอลุงอยู่ตรงนี้แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวลุงมา จะไปไหนเหรอลุงเข้ม อย่าทิ้งฉันไว้คนเดียวนะ ฉันกลัว ก็จะไปหาสมุนไพรมารับเลือดให้เองไงล่ะ รอลุงอยู่ตรงนี้แหละ ได้จ้ะลุงเข้ม รีบมานะ ฉันกลัว เออ แล้วลุงจะรีบมา ว่าแล้วพรานเข้มไม่รอช้า รีบวิ่งเข้าไปในป่าเพื่อเก็บสมุนไพรมารับเลือดให้กับพรานทองกล้า เวลาผ่านไปไม่นาน พรานเข้มก็ได้สมุนไพรตามที่ต้องการจนครบ แล้วเอามารวบรวมไว้ในกำมือ ขยี้มันบดบนฝ่ามือจนละเอียด แล้วเป่าคาถาห้ามเลือด ลงไปในสมุนไพรตัวนั้น มาไอ้กล้า เอาแขนมา ข้าจะใช้สมุนไพรนี้ห้ามเลือดให้เอ็ง เอ็งอาจจะรู้สึกแสบบ้าง แต่ต้องอดทนหน่อยนะ พรานทองกล้าพยักหน้ารับ ข้าเข้าใจจ้ะลุงเข้ม รีบเข้าเถอะ ข้าจะไม่ไหวอยู่แล้ว โอ้ย เจ็บเหลือเกินลุงเข้ม พรานทองกล้าร้องด้วยความเจ็บปวด อดทนหน่อยไอ้กล้า มันจะช่วยให้เลือดเอ็งหยุดไหลได้ พรานเข้มกล่าวพร้อมกับใช้ผ้าขาวม้าที่คาดเอว พันแขนที่บาดเจ็บของพรานทองกล้าอย่างแน่นหนา เมื่อเสร็จเรียบร้อยดีแล้ว พรานเข้มพยุงพรานทองกล้าลุกขึ้น ทั้งคู่เตรียมจะเดินกลับเข้าหมู่บ้าน แต่ทันใดนั้นร่างของเสือสมิงที่เคยนอนแน่นิ่งกลับเคลื่อนไหว มันก็ค่อยเปลี่ยนร่างเป็นชายชราผู้ทรงศีลในชุดขาว หนวดเครารุงรัง เขานอนหายใจโรยริน พรานทองกล้าตกใจ ลุงเข้ม ดูนั่น ฮะ มันเป็นไปได้อย่างไร พรานเข้มมองหน้าชายชราผู้ทรงศีลคนนั้นที่เต็มไปด้วยความโกรธแค้น เจ้าอาจจะเคยเป็นมนุษย์ แต่เจ้าทำร้ายคนในหมู่บ้านของข้า ข้าไม่สามารถให้อภัยเจ้าได้ พรานเข้มหยิบปืนขึ้นมา ยิงใส่ชายชราอีกหนึ่งนัด เสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหว และร่างของชายชราก็หยุดหายใจทันที ลุงเข้ม พรานทองกล้าพูดเสียงแผ่วเบา มันสมควรแล้วที่จะต้องเจอแบบนี้ ที่มันเข้ามาทำร้ายคนในหมู่บ้าน และทำร้ายเอ็ง เกือบเอาชีวิตมาทิ้งไว้ในป่าแห่งนี้ พรานเข้มตอบด้วยเสียงเคร่งเครียด ทั้งสองก็เดินกลับไปถึงหมู่บ้านจนเกือบจะมืดค่ำ แม้จะมีความเจ็บปวด แต่พรานทองกล้ายังสามารถเดินได้ด้วยความช่วยเหลือจากพรานเข้ม เมื่อพวกเขาเข้ามาถึงหมู่บ้าน ชาวบ้านต่างยินดี และขอบคุณพวกเขาที่สามารถหยุดเสือสมิงได้ หลังจากนั้นไม่นาน พรานทองกล้าได้รับการดูแลและรักษาแขนที่บาดเจ็บของเขา จนหายเป็นปกติ แม้ว่าเขาจะมีรอยแผลเป็นที่แขนทั้งสองข้าง แต่เขาก็สามารถใช้งานได้ปกติดี รอยแผลเป็นนั้นกลายเป็นเครื่องหมายแห่งความกล้าหาญ และความเสียสละของเขา พรานเข้ม และพรานทองกล้า ยังคงทำหน้าที่ปกป้องหมู่บ้าน และสอนวิชาการล่าสัตว์ให้กับคนรุ่นใหม่ต่อไป เรื่องราวของพวกเขา กลายเป็นตำนาน ที่เล่าขานในหมู่บ้านต่อไปนั่นเอง นี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดครับ ก็จบไปแล้วนะครับ ท่านผู้ฟังมีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง ก็สามารถแสดงความคิดเห็นมาได้นะครับ และพบกันใหม่เรื่องต่อไป สำหรับคืนนี้ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ